สวัสดีครับ จารย์สุขก็ วันหนึ่งนะครับมาสองโรงพยาบาลแล้วครับผม ตอนแรกไปโรงพยาบาลสิรินธรนะครับผมไปขอประวัติการรักษาย้ายมาโรงพยาบาลประกันสังคมนะครับของวิภารามนะครับ ได้ยามาอยู่พี่น้อง มารักษาดูอาการยังไม่หายดีครับพี่น้อง ที่ว่าเป็นฝีอะครับ เป็นฝีที่ตูดอะมาติดตามการรักษา และอาจารย์สุขก็ย้ายมาโรงพยาบาลวิภาราม อาจารย์สุขย้ายมารับการรักษาอยู่โรงพยาบาลนี้พี่น้อง นะครับ โรงพยาบาลนี้ ครับอยู่โรงพยาบาลวิภาราม เดี๋ยวได้ยาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะ เดินทางกลับแล้วครับผม หนึ่งวันสองโรงพยาบาลนะครับผมวันนี้ <laughs> ไป สิริธร สิรินธรแล้วก็ วิภารามนะครับผม มารับรับการรักษาอย่างต่อเนื่องเนาะ และหมอนัดอีกทีหนึ่งวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังปีใหม่เลยครับสิบเก้าเลย ไม่แน่ใจว่าจะติดงานหรือเปล่าครับผมติดธุระหรือเปล่า อาจจะเป็นงานแต่งของอาปานหรือเปล่านะครับผม วันที่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับ กลับห้องก่อน ใช้สิทธิประกันสังคม ในการรักษาเนาะพี่น้อง ตอนแรกจารย์สุข ที่รักษาอยู่สิรินธรก็คือสิทธิประกันสังคมของจารย์สุขอยู่ในระหว่างการ การย้ายเนาะมันยังไม่เข้าระบบ ก็เลยไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลรัฐก่อนนะครับผม ทีนี้สิทธิประกันสังคมของเรามาแล้ว อยู่ที่โรงพยาบาลวิภาราม ก็เลยขอ ประวัติการรักษามารักษานะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวชม เส้นทางบรรยากาศ ก่อนนะครับผม ระหว่างเดินทางกลับนะครับในซอยนะครับ นี่ครับ
ตรงนี้เขามาตกปลาก็ได้
ส่วนนี้จะเป็นคลอง จะเป็นคลองน้ำนะครับผม นี่ คลองน้ำสามารถตกปลาได้เนาะ บ้านริมคลองนะครับผม นี่พี่น้องบ้านริมคลอง ชมบรรยากาศบ้านริมคลองไปพร้อมด้วย เนี่ย นี่ ก็เป็น ทางเดิน
แวะซื้อเนื้อไปย่างก็ได้ ไปย่างตอนเย็นอ่ะ
เนื้อที่ไหนครับ เนื้อที่ไหนครับ
นี่ตรงเนี้ยร้าน
มีเคียงเนื้อเหรอ
มันไม่เชิงเสียงเนื้อมันเป็นร้าน
เนาะ
แล้วก็เอามาทุกวัน
ไปเดี๋ยวไปดูกัน ขายครับนะเหมือนสีเลย
เนี้ย เนี้ย
ร้านตัดผมพ่อที่พ่อตัดร้านไหน
ตัวเบ้อ ตรงนู้น
อ๋อ นี่ครับบ้านริมคลอง
เชื่อม
เวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็จะขึ้นนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศริมคลอง ชมบรรยากาศ บ้านริมคลอง หนูก้อนฝากยาไว้หน่อย นะครับผม ชมคลอง นะครับ บ้านริมคลอง ปึ๊บ หลังคลองนะครับผม
พ่อวันนี้แกปิดร้านแกปิด
ร้านปิดเหรอ
วันนี้วันอังคารใช่ไหม วันอังคารร้านปิด
วันอังคารครับวันนี้
เขาจะปิดทุกวันอังคาร
ชมบรรยากาศหลัง ริมคลองเดินทางกลับ รถก็ไปจอดอยู่รถจอดหน้า สถานีรถไฟนะครับ รถของเรา ครับนี่พี่น้อง แดดเปรี้ยงเลย บรรยากาศหลังคลองของเราก็สิ้นสุดลงนะครับผม เราก็จะเดินออกสู่ถนนใหญ่ นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องเลยครับผม คอนโดในกรุงเทพครับผมหรูหราจริงๆเลยพี่น้อง นี่ครับ ตึกราบ้านช่อง หรูหรามากเลยพี่น้อง นะพี่น้อง ตึกอาคารเนาะ หรูหราครับถ้าใครมีตังก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่ราคาน่าจะหนักนะครับผมจารย์สุขว่าราคาน่าจะหนักแน่นอนนะครับผมคอนโด ขนาดเช่าก็อยู่ก็ยัง เดือนหนึ่งต้องมีหกเจ็ดพันนะครับ ห้องเล็กนิดเดียวนะครับผม เนี่ยฝั่งนี้ด้วยพี่น้อง โอ้โห เนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยครับผม ก็สวยงามอยู่ครับผมสวยงาม สวยงาม เดี๋ยวถ้าจารย์สุขมีตังก็จะ
ไม่อะไรไม่ใช่พ่อ
ซื้ออยู่ครับผม
ตัวอะไรเนี่ย
แม่งอะไรไม่รู้ ถูกรางวัลที่หนึ่ง จะซื้ออยู่ครับผม <laughs> แต่ความหวังก็คงยากนะครับผม คงยากนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้ นะครับเงียบนะครับถนนกลางซอย เสียงรถไฟมา เนาะ รถไฟมา ยอดเลย ไปแล้วผ่านแล้ว เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยครับผม อะไรครับหนูก่อน ฮะ กล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิด ขับรถราบ้าช่อง เต็มไปหมดเลย รถไฟไม่มานะ ถ้าจะรอรถไฟข้างใน รอรถไฟ
ตอนทำไมอ่ะ นี่มาเต้นที่นี่แม่จะไทย
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ จารย์สุขก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า